สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ครับโปรโมชั่นใหม่ในคลิปนี้ตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมถึง สามสิบ สิงหาคมนะครับ ครึ่งเดือนเลยก็ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษ วันที่ สามสิบ เป็นวันสิ้นเดือนและวัน deadline ครับอขอพูดนิดนึงว่า ถ้าใครมีเวลารีบมาดู มีเงินรีบมาดูนะครับ เพราะว่าอย่าไปกองกันรวมกันอยู่ในปลายเดือนนะ เพราะว่า ถ้าคิวเยอะผมรับไม่ไหวมันอาจจะต้องปัดเป็นวันถัดไปแล้วอาจจะไม่ได้คิวนะครับ อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายคนชอบไป ออกันอยู่วันท้ายๆอะครับ สุดท้ายอาจจะไม่ได้คิวนะ ต้องระวังนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีเวลาหรือมีเงินรีบ มาดูก่อนได้กระจายกระจายกันบ้างนะครับ ผมไม่ได้คิวทองเนาะไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าผมจะจองคิวยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือ ไม่เกินวันถัดไปนะครับ ก็ได้ดูถ้าคิวเยอะจริงๆก็จะเป็นวันถัดไป แต่ว่าปกติไม่มีหรอกไม่มีหรอกครับ เพราะว่าช่วงนี้ เงียบ เศรษฐกิจไม่ดีเออไม่มีใครคิวทองหรอกนะครับ โอเค ประมาณนี้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่เก้าของปีนะครับ เผลอแป๊บๆเนาะ ก็เป็นเดือนที่เก้าแล้ว มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวง แต่มีการ move เนี่ย สี่ ครั้งนะครับ เพราะมีดาวพุธย้ายราศีสองรอบนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันผู้ที่เกิดราศีพฤษภดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาพฤษภอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนา มีดาวมฤตยูดาวพฤหัสบดีกุมลัคนาหรือราศีเกิดนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาว พุธนะครับ เดี๋ยวไล่ตามนี้เลยเนาะ ดาวประจำตัวค่อยว่ากันทีหลัง ดาวพุธดวงแรกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ หนึ่ง กันยายน หกเจ็ด ดีเดย์วันแรกเลยในเดือนกันยายน เข้าสู่ราศีสิงห์เป็นมหาจักรนะครับ ดาวพุธได้ตำแหน่งดีแต่ว่า มันจะต้องแลกมาด้วยความ เขาเรียกว่ามหาจักรคือการบุกบ่าฝ่าฟันไม่ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นจึงหมายความว่า แต่ดาวพุธเนี่ยมันไม่ใช่ดาวเหนื่อยหรอกครับ มันหมายถึงดาวพุธเป็นดาวศุภเคราะห์ มันหมายความว่าพูด การพูดการสื่อสาร การเจรจา และก็การเซ็นสัญญา ดังนั้นจะหมายถึงการที่ต้องเมื่อยที่จะต้องพูด เหนื่อยที่จะต้องบอกกล่าวอะไรประมาณนี้ คือหมายถึงว่าอาจจะต้อง เอ่อ พูดเยอะกว่าปกติ ต้องสื่อสารมากกว่าปกติ มันก็อาจจะเหนื่อยตรงนี้นะครับ คือเหมาะกับพวกนักการขายกับประชาสัมพันธ์นะครับเออคือหรือเออใช่นักการตลาดพวกนี้ครับจะเหมาะเพราะว่าดาวพุธที่เป็นมหาจักรเนี่ยจะชวนเชื่อได้ดีครับเออจะพูดจาเก่งพูดจาโน้มน้าวคนได้เก่งนะครับแล้วก็ อ่าทำให้คนตัดสินใจเห็นพ้องต้องกันได้เออก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเดี๋ยวเขาหลุดมาตำแหน่งราศีกันก็ดีเหมือนกันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเอาเอาตรงราศีสิงห์ก่อนทีนี้มหาจักรก็คือต้องบุกบ่าฝ่าฟันเกี่ยวข้องกับการแก้ไขอ่า การ วิ่งเต้นพูดจาการสื่อสารเยอะกว่าปกติหน่อยแต่ก็ได้ผลนะครับจำไว้นะมหาจักรจะได้ผลเสมอนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วมันแลกมากับคำว่าเหนื่อย นั่นแหละประมาณนี้เพราะวิ่งเต้นมันก็ต้องได้ทีนี้ดาวพุธมาจากเจริญกระดุมพระกับเจริญปุตตะ ผมลืมบอกไปมาบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปห้าข้อสำคัญการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเดี๋ยวตามมาเรามา ติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นดาวย้ายอาจจะไม่ครบถ้วนทุกเรื่องนั่นเองเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะครบถ้วนให้เลย ก็ติดตามกันหลังจากครบสิบสองราศีแล้วนะครับโอเคต่อ กระดุมพระมาสู่เรือนพันธุได้เงินจากหลักทรัพย์จากกงสีนะครับ ปุตตะพันธุบ้านหลังใหม่แปลว่ามีเกณฑ์ทั้งซื้อทั้งขายเกี่ยวข้องกับอสังหาโอเคเดือนนี้เด่นเรื่องอสังหานะ ต้นเดือนเลยนะครับตั้งแต่ดาวพุธย้ายมาคือหนึ่งกันยายนหกเจ็ดไม่ได้บอกว่าจะขายได้ทุกคนจะซื้อได้ทุกคนแต่มีเกณฑ์เขาว่ามีเกณฑ์หมายถึงว่าคนพฤษภต้องมีแน่ๆแต่ไม่ได้บอกว่าจะได้กี่คนหรือจะใครได้บ้างอันนี้ไม่ได้ confirm ไม่ได้การันตีโอเคนะเออ เออเดี๋ยว confirm จะเหมือนคนอื่นเขาเอาเรียกว่าการันตีแล้วกันจะได้ไม่เหมือนชาวบ้านเนาะผมไม่การันตีว่าจะ มีใครได้บ้างหรือไม่ได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะเอาเป็นว่าเป็นภาพรวมนะครับต้องไปดูพื้นดวงของแต่ละคนเนาะว่าดวงชะตาให้หรือยังว่าจะได้ขายได้จะซื้อได้อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ ดาวพุธจบเนาะต่อไปเป็นดาวอาทิตย์ดวงที่สองนะครับถามว่าดาวพุธเล็งกับดาวเสาร์ก็ไม่มีอะไรมากก็พุธกับเสาร์เป็นคู่วางโครงกันดังนั้นก็หมายถึงการกระทำจะทำอะไรก็คิดก่อนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับ ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศี กันวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ด อาทิตย์เข้าสู่ราศีกันเนี่ยในเรือนปุตตะ พันธุปุตตะสลับเรือนเป็น เกษตรเขาเรียกอนุเกษตรนะครับหมายถึงความเข้มแข็งมั่นคงจะเกิดขึ้นก็นี่ไงก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ก็คือความมั่นคงเหมือนกัน ทีนี้อาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งปุตตะก็ดีพันธุปุตตะก็คือจะได้บ้านหลังใหม่นั่นเองนะครับหรือได้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวข้องกับ ถามว่าพันธุปุตตะเนี่ยจะหมายถึง มีสมาชิกเพิ่มก็ได้นะครับก็คืออาจจะมีบุตรหลานเกิดขึ้นในครอบครัวในวงศาคณาญาติของเราก็เป็นไปได้ แต่อาทิตย์เล็งกระดาวราหูด้วยครับ ในภพลาภะอ่ะก็ยังดีแต่ก็ยังมีข้อเสียเพราะว่าด้วยความที่มันดีนั่นแหละอาจจะเสียได้เพราะอะไรลาภะคือดาวราหูในเรือนลาภะแปลว่าความโลภ มันโลภมากด้วยนะไม่ใช่โลภธรรมดา เพราะว่าราหูเนี่ยมาจากเรือนกัมมะกัมมะลาภะทำแล้วต้องการผลไงมันก็คือความโลภว่าฉันทำฉันต้องได้ คิดแต่อย่างนี้ไม่ได้สนใจว่ามันไม่ได้แต่สนใจว่ามันจะต้องได้ก็เลยเกิดความโลภเกิดขึ้นราหูตรงนี้จึงทำให้เกิดโทษภัยหรือเพศภัย อาทิตย์ราหูคือเพศภัยจำไว้ครับเพราะมันคือสุริยคราส จะเกิดสุริยคราสขึ้นในเดือนกันยายนเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าจะตกในราศีใด ขออย่าให้เป็นราศีกันเถอะถ้าเผื่อเป็นราศีกันจะลำบากเพราะว่าดวงเมืองดวงโลกลัคนาเออราศีกันเนี่ยคือ อ่าอาริของดวงเมืองดวงโลกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลัคนาเมษแล้วดาว ราหูคลาดอยู่ที่ราศีกันเนี่ยจะลำบาก นะครับแล้วมันจะตกมาในตำแหน่งของโลกเราด้วยดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆถ้าเผื่อเกิดในราศีกันเพราะแค่ตอนนี้ก็วุ่นจะแย่แล้วถูกป่ะครับคือวาวุ่นเลยตอนนี้วาวุ่นแล้วแล้วถ้าตกลงมานี่คือซวยไม่ใช่แค่วาวุ่นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ชะลอตัวฝืดเคืองทุกอย่างแต่ พอมาเกิดคาดในราศีกันอีกเนี่ยเต็มตัวภัยธรรมชาติจะมาอีกเยอะแยะเลยครับคือในทางโหราศาสตร์เนี่ยบอกได้ว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดสุริยคราสแล้วมีเขตที่เงาสุริยคราสพัดผ่านจะเกิดแผ่นดินไหวครับถ้ามันไปกระตุ้นตรงเปลือกโลกนะแต่ถ้าไม่กระตุ้นตรงเปลือกโลกก็โชคดีไปแต่ถ้ามันกระตุ้นตรงเปลือกโลกนะจะมีแผ่นดินขยับอืมเพราะว่าการเกิดสุริยคราสจะเกิดไฟบรรลัยกันเกิดขึ้นหรือไฟเซลล์สุริยะนี่แหละครับประมาณนั้นอืม ก็จะพุ่งเข้ามาอยู่แล้วในทุกๆสิบเอ็ดปีดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์บวกกับโหราศาสตร์นะครับแต่ว่านักนักธรณีวิทยาก็ไม่ทราบนะเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาจะไม่ทราบก่อนที่จะเกิดนานมากก็ รู้ว่าแผ่นดินจะไหวก็แค่ห้านาทีสิบนาทีไม่เกินนั้นนะครับคือวันนั้นต่อวันนั้นน่ะเออไม่สามารถรู้ข้ามได้แต่โหราศาสตร์รู้ได้นะครับแต่เป็นเฉพาะอาจารย์บางท่านไม่ใช่ทุกคนจะรู้นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเป็นศาสตร์อ่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงที่ อ่ามีการถ่ายทอดต่อกันมาหรือไม่ก็เป็น อ่าความชาญฉลาดของครูบาอาจารย์บางท่านเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการบอกกล่าวกันทั่วไปนะเรื่องนี้เพราะผมไม่เคยได้ยินจากคนอื่นปากคนอื่นเลยว่าเวลาแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นจากเงาสุริยคราสเนี่ยจะไม่มีใครพูดนะครับมีอาจารย์ที่ศึกษามานี่แหละที่ท่านพูดเนาะ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ ดาวอาทิตย์ ราหูแปลว่าอะไรผลประโยชน์มาล่อทำให้เกิดความตายใจหลงเชื่อปุตตะมันคือความชอบหมายถึง คล้ายๆสุกปากหวานอังคารรับเอาอะครับสุกปากหวานหมายถึงมีคนยื่นผลประโยชน์ให้มา อังคารรับเอาแปลว่าก็เอามาเลยไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายตามมาอืมอย่างเช่น ชวนมาทำของสีเทาๆก็ทำด้วยกับเขาเพราะอยากรวยเหมือนเขาหรือไม่ก็บอกว่ามาเล่น Forex สิเทรด Forex เนี่ยได้เงินเป็นล้านแล้วเนี่ยกำไรเนี่ย เราได้ยินอย่างนั้นเราก็ตาวาวเลยเราก็อยากได้ถูกปะก็ไปเทรดกับเขาแต่สุดท้ายมันไม่ได้ไงเพราะว่า มันคือคู่ศัตรูไม่ใช่คู่มิตร แล้วดูต่อนะ อาทิตย์เข้าไปในราศีกันไม่พอดาวพุธยังเข้าสู่ราศีกันต่อ สิบเก้ากันยายนหกเจ็ด อาทิตย์กับพุธรวมกันเป็นดาวคู่เซ็นสัญญานะครับเซ็นสัญญาเล็งกราหูเป็นคดีความหมายความว่าเกิดเพศภัยพอโดนเพศภัยนั้นรู้ตัวปุ๊บก็ไปฟ้องเขาคืนเพราะว่า เราโดน ฉกชิงผลประโยชน์ไปเราก็ต้อง ทวงความยุติธรรมคืนก็จะเกิดการฟ้องร้องคดีความเกิดขึ้นตามมาดังนั้นเนี่ยอาทิตย์มันก่อเรื่องตั้งแต่แรกแล้วดาวพุธก็จะมาเป็นผลต่อก็คือคดีความดังนั้นพุธราหูคือผู้คู่ผลประโยชน์แต่โดนหลอกลวงเพราะราหูมันมาจากความว่า ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นนะครับก็เลยเกิดคดีความเกิดขึ้นตามมาด้วยเห็นไหมครับระวังเดือนนี้เป็นเดือนคดีความนะครับ ทีนี้ ดาวพุธมาจากเดือนปุตตะเองที่เป็นเกษตรคือมันมีความเข้มแข็งมั่นคงว่า มันเหมือนจะดูดีเหมือนจะดูได้เหมือนจะโอเค นี่การเงินเห็นไหมครับมีผลประโยชน์ล่อเรื่องการเงินเสียผลประโยชน์ด้านการเงินอ่านะครับวินาศทับการเงินเห็นไหมครับอังคารทับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีอยู่ในดาวย้ายแต่อธิบายให้ฟังวินาศกระดุมพระหมดเงินก้อนโตหรือหมดหน้าตัก จะล้มละลายก็ยังได้เลยถ้าคุณลงหมดตัวเออถ้าไม่ลงหมดตัวหมด หน้าตักแต่ถ้าลงหมดตัวคือล้มละลายนะครับระวัง คือมันมีเกณฑ์ตรงนี้อยู่แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะล้มละลายทุกคนถ้าคุณไม่ยอมถ้าคุณไม่ได้ลงหมดตัวนะคุณไม่ล้มหรอกไม่ต้องไม่ต้องกลัวเขาว่าล้มละลายนะครับ การล้มละลายมีหลายสาเหตุครับแต่ว่าถ้าถ้าเรามีสติอยู่บ้าง ก็คงไม่อะครับเพราะว่าการล้มละลายคือการโดนโกงแบบจนหมดตัวเลยอะสองคืออ่าการลงทุนมาก กล้าได้กล้าเสียทุ่มลงไปจนหมดตัวอันนี้ก็จะเกิดได้ตัวที่สามคืออ่า อาจจะหมายถึงการที่เรา เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวครับอันนี้คือหมายถึงหยิบยืมโปะนู่นโปะนี่โปะนั่นนะครับแรกๆโปะมันก็ดูดีเพราะมันหายใจได้มันคล่อง แต่โปะไปโปะมาโปะจนไม่ คือต้นก็ไม่ได้ไม่ได้ส่งดอกก็ส่งไม่ทันก็เลยกลายเป็นว่า มัน มันไม่มีทางออกแล้วอะครับมันเป็นบ่วงรัดคอไปแล้วอะมีสิทธิ์ล้มละลายได้จากหนี้สินนะครับอันนี้มีเกณฑ์ด้วยนะคือหนี้สินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังเพราะ ถ้าเผื่อเราปล่อยไม่มีวันได้ชดใช้คืนสักทีอ่ะคือ ตอนไหนก็ต้องยืมตอนไหนก็ต้องยืมยืมแล้วยืมอีกไม่เคยได้ไม่เคยเอาไปโปะมันได้คืนน่ะคือเงินเดือนมาก็ต้องเอาไปโปะโปะเสร็จก็โปะไปโปะมาเนี่ยมันไม่เหลือครับคือมันมันติดลบตลอดเวลาคือเรารู้ได้เลยว่ามันติดลบตลอดเวลาอันนี้มีเกณฑ์ล้มละลายนะครับไอ้ต้องบอกเลยแล้วหลายคนจะต้องเป็นแน่ๆผมบอกเลยในยุคนี้แหละเพราะว่ามันมาแล้วครับคือ ดวงดาวกำลังจะโคจรคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ดวงดวงเมืองดวงโลกอ่ะดวงเอาดวงเมืองไม่เอาดวงโลกหรอกเอาดวงเมืองนี่แหละ เอาเอาใกล้ๆตัวนี้แหละดวงเมืองเนี่ยยังร้ายไม่สุดนะครับอันนี้คือเริ่มต้นน้ำจิ้มนะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมี โหรหรือหมอดูหลายคนเนี่ยออกมาพูดเตือนกันอีกเยอะแยะแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะเกิดมหาวิกฤตอีกครั้งหนึ่งที่รุนแรงมากๆเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเพราะว่าตอนนี้ เราโดนปัญหาลุมล้อมกันเยอะแยะขอไม่พูดเสียเวลาเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องแล้วนานเกินไปเอาเป็นว่าน้ำจิ้ม ตอนเนี้ยน้ำจิ้มของจริงยังไม่มาครับบางคนบอกว่าแค่น้ำจิ้มเนี่ยฉันจะตายแล้วเออบอกไว้เลยว่านั่นแหละครับมันมีสิทธิ์เดี๋ยวจะมีคนเนี่ยแบบ ตามจริงมันมันแสดงผลมานานแล้วล่ะครับแต่มันยังแค่เออไม่ใช่มันมีเหตุมานานแล้วแหละแต่มันยังไม่แสดงผลเดี๋ยวมันจะแสดงผลออกมาแบบระเบิดตุ้มออกมาให้คนเห็น เยอะแยะเลยเดี๋ยวรอดู คือระวังมากๆการใครที่ไม่เป็นหนี้ตอนนี้อย่าขวนขวายหาหนี้นะครับ ไม่ลงทุนใหม่อยู่ที่เดิมทำที่เดิมทำเท่าเก่าพยายามจ่ายให้น้อยลงให้มากที่สุดเซฟต้นทุนให้มากที่สุดแล้วก็ถ้าอยู่ต่อไม่ได้ปิดกิจการไปเลยครับเพราะว่า เหลือต้นทุนไว้เซฟเงินไว้ก้อนสุดท้ายเอาไว้กินอย่าเอาไปลงทุนแบบ ไม่คิด การลงทุนแบบไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่มีเงินถุงเงินถังอย่าลงทุนครับจบพอเอาแค่นั้นไม่ได้ก็ออกปิดกิจการเถอะเพราะว่าการหยุดมันเป็นสิ่งที่ ที่มันเหมือนกับเราเราเราห้ามเลือดนะครับไม่ให้เลือดมันไหลออกมาต่อเข้าใจปะเออนั่นแหละเราก็จะไม่ถึงกับขั้นช็อกหรือโคม่าทีหลังเพราะว่าไม่งั้นเราจะขาดเลือดตายได้ก่อนเข้าใจปะดังนั้นเนี่ยแผลมันไม่ได้อันตรายแต่ถ้าเลือดไหลไม่หยุดเนี่ยครับมันมีสิทธิ์ตายได้นะถ้าเลือดคือเขาห้ามห้ามเลือดไม่ได้อ่ะอันนี้มันคือส่วนสำคัญนะครับเนาะอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังทีนี้ จุดสุดท้ายคือดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาในราศีตุลเป็นเกษตรแต่อยู่ในเรือนอรินะครับถามว่ามีข้อดีก็มีข้อเสีย ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งราศีกันเล็งกราหูนะครับมันไม่ดีเพราะมันหมายถึงเขาโจราระวังภัยก็หมายถึงจะโดนหลอกลวงด้านการเงินไงเห็นปะอ่าพุธมันเอาการเงินมาลงด้วยเนี่ยมันก็เลยเกิด อาจจะเกิดเรื่องฟ้องร้องเรื่องคดีความด้านการเงินแต่พอดาวศุกร์มาตกเรือนอริเป็นหนี้เป็นสินแต่ก็ไม่โดนราหูเล็งหมายถึงไม่โดนโกงอ่ะเออเป็นหนี้เป็นสินยังมีสิทธิ์ใช้ได้แต่โดนโกงนี่ยากนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้เงิน อริยังน้อยยังได้ใช้เงินแต่เป็นหนี้อันเนี้ยไม่ได้ใช้เงินโดนหลอกเอาเงินฟรีเข้าใจปะเออทีนี้ดาวศุกร์เป็นเกษตรในอริเข้มแข็งแบบเนี้ยมันก็มีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียก็หมายความว่าเราจะเป็นหนี้เป็นสินแต่มันอาจจะหมายถึงทำให้เกิดความหลักอะไรบางอย่างที่มั่นคงขึ้นได้ภายในภาคหน้าแต่ต้องวางแผนดีๆเพราะดาวเสาร์ตอนนี้ก็ถอยอยู่แปลว่าการกระทำเนี่ยลังเลไม่แน่นอนนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับคนทุกๆราศีเพราะตัวผมเองก็แย่เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเราจะต้องผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปกันให้ได้สู้ๆครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ